สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กูต้องนั่งตรงนี้เหรอ สวัสดีครับ
รู้รู้ไหมพี่เขาให้ทำอะไร
อ่าวันนี้มาจับฉลาก
ไม่ดูเก่งๆว่ะ ไม่ได้โดนสัมภาษณ์งาน
ก็กูไม่รู้มึงให้กูทำอะไรเนี่ย
เจอกันอีกแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NUBWO YOLO GAME วันนี้เป็น อี พี สองแล้ว
อือฮึ
วันนี้มีเกมให้เล่นแบบง่ายมาก
อะไรว่ามา
ง่ายมาก ก็คือ ทุกคนอ่ะทำงานเกี่ยวกับ บริษัทเนี้ย NUBWO อยู่แล้ว
อ่ะ gaming อ่ะ
เออเกี่ยวกับ gaming ก็น่าจะคุ้นเคยกับอุปกรณ์ gaming
ใช้ประจำใช้ประจำ
ใช้ประจำก็ตอนทำงานก็ใช้ด้วยไง
ใช่
เราจะมีเมาส์ให้ห้ารุ่นของ NUBWO กับ NUBWO X
ชิบหายแล้ว
โอ้ยากเลยอะ
ยากตรงไหน
ชีวิตตัวเองยังจำอะไรไม่ได้
เราจะให้ทุกคนเลยทายว่าเมาส์ที่จับอยู่คือเมาส์รุ่นอะไร โบ
มี choice ไหม
ไม่มี
ต้องต้องพูดเลยเหรอ
พูดเลยแต่เราจะมีชื่อของรุ่นเมาส์ให้ให้เราให้จำก่อน
อ่าอ่าโอเค
ให้จำก่อนมีห้ารุ่นแต่จับเฉยๆอ่ะมันง่ายเกิน เราจะให้เวลาจับเมาส์แล้วก็จดจำมันเนี่ยจดจำความรู้สึกของมันเนี่ย ประมาณหนึ่งนาที จับแล้วก็จำจับแล้วก็จำเสร็จแล้วเราจะให้จับอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะมีกล่องดำให้
อ่ะ
เราก็จะเอาเมาส์ไปวางแล้วก็เอามือล้วงเลยสัมผัสมันหลับตาแล้วก็สัมผัสมัน
อ๋อ
แล้วก็ถ่ายว่าเมาส์ตัวนี้รุ่นอะไร
รุ่นอะไร แล้วถ้าผมชนะได้เลย
ได้ความภาคภูมิใจ
โอ้โห เดินออกไปเบ่งมา
เจอเรา
ชนะได้อะไรเนี่ย
ชนะได้ความภาคภูมิใจ
เอาอีกแล้ว
เวลาให้ตอบเต็มที่เลย แล้วแต่
แต่พี่หนึ่งไม่รู้สักรุ่นเลยนะ
เออพี่จะรู้ดักต่อไปได้แหละ
เริ่มเลยวะเนี่ย
เอ็กซ์ เจ็ด เอส
อ่า
เอ็น เอ็ม แปด เก้า เอ็ม
อ่า เอ็น เอ็ม แปด เก้า เอ็ม มันมันมีคนตอบถูกด้วยหมดเลยอ่ะ
เออกูก็จะเป็นคนที่สอง
ไม่ต้องหลับตาได้ดูเลยดูเลย
ดูแหละแต่จะจะจะดูตอนหลับตาไงเออ
โอเค
ชนะชัวร์
ลองลองหลับตาแล้วคลำก็ได้เออเผื่อเผื่อเผื่อถึงถึงเวลาแล้วพี่ก็ทำบ่อยดิคลำตอนมืดอ่ะ
อันนั้นไม่ได้จับเมาส์
เอาเอาตัวนี้ก่อน
อ่ะตัวนั้นชื่อ NUBWO เอ็น เอ็ม แปด เก้า เอ็ม
เฮ้ยชื่อยาวเท่าวะ
อ่ะตัวต่อไป
เอ็กซ์ ห้า หก
เอ็กซ์ ห้า หก เอ็กซ์ ห้า หก เอ็กซ์ เจ็ด เอส เอ็กซ์ ห้า หก เอ็กซ์ เจ็ด เอส
ตรงนี้ไว้ทำอะไร
ตรงนั้นเหรอ
ไม่
ตรงนั้นมันจะเป็นไฟ อาร์ จี บี ตรงตรงหัวหัวหมาป่ามันมีไฟอยู่
อ๋อ
พุ่งออกมา เออ
มันจะจำไม่ได้ตรงชื่อรุ่นเลยดิมันเยอะเลย เอ็นเอ็ม
บอกเดี๋ยว
แปดเก้า เอ็ม
เดี๋ยวบอกให้
อ่ะอันนี้อันนี้
อันนี้ X สี่ห้า
เชียเอาไว้ก่อนเลย X สี่ห้า
อันนี้คือ X สี่สี่
อ่า X สี่สี่
อ่ะ
โอเค
X เจ็ด S X อะไรนะ
จะมีลูกเล่นหน่อย
เออ
K X สี่ห้า
สี่ห้า
X เจ็ด S
ได้รู้สึกได้ โอเคโอเค
เอาใช้เวลาแป๊บเดียวเองเว้ย
X สี่ห้า X เจ็ด S อันเนี้ย
X ห้าหก
X ห้าหก X เจ็ดสี่
X สี่สี่
อ๋อ X สี่สี่ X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  อะไรนะเจ็ดห้า
ตัวนี้พี่คุ้นมือสุดเพราะมาจากโต๊ะพี่ไง
กลัวลืมชื่อเนี่ยแหละ
ผมว่าผมจำได้หมดอะ
เฮ้ยจริงเปล่า
โอ้ยเฮียปวดหัวแท้ว่ะ
X เจ็ด S X ห้าหก X สี่สี่ X สี่ห้า N M แปด N M N M อะไรนะ
เก้าเอ็ม
N M แปดเก้า M เออ
ถึงเวลาของจริงแล้ว
มา
เริ่มไหม นี่มีกล่องนี้มา อ่าห้ามดูนะห้ามดูนะ
อ่าต้องปิดตาก่อนไหมเนี่ยอ๋อไม่เห็นอยู่แล้วแหละ
พวกกูไม่แกงหรอก ชอบซีวอล์ก ซีวอล์ก
อ่ะหันหน้ามา
มึงมีแกงวะเนี่ย
หันหน้ามาแกงอะไร
ไม่ใช่เอารุ่นที่ไม่มีอยู่แล้วเมื่อกี้นะ
เออไม่มี
โอ้โหมีม้วนมาอีก
อันนี้เมาส์พี่หนึ่ง
อ่าหลับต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 าด้วยหลับตาด้วยอย่าโกงอย่าโกงเออ อะไรวะ
เฮ้ยตัวนี้ผิวด้านสุดเลยว่ะ
อ่าดีเมาตัวเองอ่ะ
เมาส์ตัวเอง
จะพี่จะตอบว่า พี่จะตอบว่าอะไร
เมาส์ตัวเองมันมี X อะไรนะ
อุ้ย กูตอบเลย
ตอบว่า
X สี่ สี่
เออตอบสุดท้าย
เอาคำตอบสุดท้าย
X สี่สี่ สีสีเขียวด้วยเขียวมิ้นท์
เออตอบสี่สี่ด้วย
น่านี่ไงผมจินตนาการนึกภาพอยู่
แล้วก็ตอบสุดท้าย
สุดท้าย
อ่ะตอบ X สี่สี่
X สี่สี่นะ
เออ
แล้วคำตอบที่
X สี่ สี่
X สี่สี่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
สีฟ้า
เป็นคำตอบ
เอองงงงแล้วเนี่ย
พี่ยังไม่ไป
เออ
ถูกต้องโอ้โหแต่ว่าสีผิด
เออ สีเขียว
เออสีเขียวมิ้น
เออสีเขียวมิ้นท์
นี่
เออ
เออไม่ทำไมถูกต้อง
อุ้ยเฮียกองพัง
ถูกต้อง
โอ้ยลุ้นลุ้น
เฮ้ยถูกสามแล้วถูกสามแล้ว
เฮ้ยเป็นไง เป็นไง
เฮ้ย มีมีมี
นี่ เอาจริงๆนะเจ้าของแบรนด์ช่องอะ
เออ
ที่รีวิวอะถ้าเขาตอบไม่ได้นี่ผมบอกเลยนะไล่เขาออก
โอ้โห
X ห้าหก
เอห้าหกเป็นคำตอบสุดท้าย เป็นคำตอบที่
ผิด
ผิด
X สี่สี่
X สี่ถูกโอ้แต่พี่ไม่ได้แต้มนะ เนี่ย
พอมันมันมันจับแบบไม่เห็นน่ะมันเจออีกแบบหนึ่งนะ
บอกแล้ว
ตอนนี้มันจะมีปุ่มพิเศษ <laughs> จะมีปุ่มพิเศษอยู่ปุ่มหนึ่ง
เจอตัวยากแล้ว
เอ้า
เอาเอา
ขอตอบ
ตอบ
เฮ้ยไอ้นี่หลุด
อ่ะตอบว่า
X ห้าหก
X ห้าหกนะ
มีเจ็ดปุ่ม
ไม่ห้าหกก็สี่สี่ห้า
X สี่สี่
เชี่ยเอ้ยกูจะมาตายมาตอนนี้ไม่ได้ล่ะ
X
สี่สี่
สี่สี่นั่นแหละคำตอบอ่ะ
อ่า ผิด
ไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้แล้ว
X สี่ห้าแล้วกัน นะ
X สี่ห้านะ
ผิดแน่นอนเลย
ขอพักตดแป๊บนึงได้บอกว่า
โคตรเบรนเลย
ไอ้เหี้ยกินเหม็นอะ
ผิด
เฮ้ยโห
คำตอบคือ X สี่ห้า
อ๋อตัว อ๋อไอตัวข้างนี้
ผิด
ผิดเหรอ
X สี่ห้า
โหย
X สี่สี่อะ
X สี่เป็นคำตอบสุดท้าย
เออคำตอบสุดท้ายละ
เป็นคำตอบที่
กูปวดขี้อีกทีแล้วนะ ถ้ามึงนานกว่านี้
ถูก
อุ้ยจริงปะเนี่ย โอ้
ผิด
ไอ้เหี้ยเอ้ย X ห้าหก
ผิด
ไม่ใช่ X ห้าหกเหรอ ไม่ใช่ทั้งคู่เลยเหรอ
ไม่ใช่
X เจ็ด
X
S
สี่ห้า
เออไหวเหี้ย X สี่สี่ตอบไปแล้วนี่หว่า
X สี่สี่ตอบไปแล้ว
โอ้ อุ๊ย ไอ้เหี้ยลืม
เออเออไปไปมาหมดแล้วไม่มั่นใจละ <laughs> แล้วผิวก็กลายเป็นเหมือนกันเลย พอหลับตา
โอ้โหมีกลับด้านด้วย
ขอตอบครับ
เฮ้ย ไม่รู้แล้ววะ
เอ็น เอ็ม อันแรกอะ เอ็น เอ็ม
แปดเก้า
แปดเก้า เอ็ม
เอ็ม
เฮ้ยสัมผัสนี่มันรุ่นไหนวะ
เอ็น เอ็ม แปดเก้า เอ็ม
ขอตอบครับ
ตอบว่า
เอ็น เอ็ม แปดเก้า เอ็ม
เอ็น เอ็ม แปดเก้า เอ็ม
X เจ็ด S
เป็นคำตอบท้าย
เออ
มั่นใจนะ
เออ
นะ เป็นคำตอบที่ พักจมชนะ
โอ้ย
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ถูกต้อง
เฮ้ยโอ้โห เป็นยังไงโอ้โห
ถูกต้องโอ้โห ถูกต้องโอ้โห เฮ้ย ไม่รู้วะ
ผิว ผิวมันมันเนี่ยผิวมันเงา
ผิด ผิดสามข้อ
โคตร
อาการมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง
อะไรวะ
ค่อยๆสัมผัสมัน อืม อืม เอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้ พื้นผิวมัน ไม่เหมือนพวกเลย
N M อะไรนะเมื่อกี้
เอ็ม แปดเก้า เอ็ม เหรอ
อ่า
เอ็กซ์ ห้าหก
ตอบเลย เอ็กซ์ ห้าหก
เอ็กซ์ สี่ห้า
เอ็กซ์ สี่ห้า
เออตัวเนี้ย เอ็กซ์ สี่ห้า
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
นี่เป็นไงผมบอกแล้วอย่าให้ใช้มันสมองที่ผมมีนะฮะ
ถูกต้องโอ้โห
โอ้โห
เมาพี่ เนี่ยใช้อยู่ทุกวันจำไม่ได้เราไม่มั่นใจแล้วล่ะ
ใช่ใช่
เออโอเค เอ็น แปดเก้า เอ็ม นะ เป็นคำตอบที่ ผิด
เอ้ย อะไรวะ ก็คือเหลืออีกตัวเดียว
ตัวเดียวจะต่อเลยนะอีกตัวเดียวหรืออยากอยากลองจับดู
ตัวเดียวก็ตัวสุดท้ายอะ X เจ็ด S
ใช่ถูกเออ
เออ
ถือว่าตอบถูกสองข้อผิดสาม คนอื่นก็ตอบได้สามข้อผิดสอง
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
โธ่ ตอนแรกอย่างมั่นใจเลยผิดแม่งรัวเลย
ตอบโคตรมั่นใจ
อือหือ เอ็กซ์ เจ็ด เอส
โอ้โห จำได้ ไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่เปล่า
ใช่ ไม่รู้อ่ะ
ก็มันรูปลักษณ์มัน มันแปลกกว่าเพื่อนอ่ะ
นี่ไง
อืม
อีกตัวหนึ่งคงไม่ต้องแล้วแหละ มันเหลือตัวเดียวแล้วอ่ะ
เอออีกตัวหนึ่งได้แล้ว อ่ะให้ทายอีกตัวหนึ่ง
เอ็กซ์ เจ็ด เอส
เออโห
ตัวนั้นมันรูปทรงมันพิเศษกว่าเพื่อน
ชอบ เออมันจับมันจับแล้วมันรู้เลยอ่ะ
เข้ามือ ใช่
ชอบตัวไหนสุด
ผมชอบตัวเมื่อกี้เนี้ย ผมชอบพื้นผิวมัน
ผิวมันอันนี้ฮะผิวมัน
มันแบบติดมือดี
เหมือนอะไร
มันเหมือนแบบมันเคลือบอะไรอยู่สักอย่าง มันจะแบบ หนึบๆหน่อย
เออ
โอ้ตอบเลยเนี่ยยังไม่ทันเสร็จเลยเนี่ย
อ่ะ
ขอตอบครับ
ตอบว่า
เอ็กซ์ เจ็ด เอส แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ถูกต้องโอ้
รอดูนะฮะผมจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็น เอ็กซ์ เจ็ด เอส อืม <laughs> ยิ้มให้ดูด้วย เอ็กซ์ เจ็ด เอส
เออ
สีขาว
เออ
<laughs> เฮ้ย
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องโอ้
โอ้ย
เฮ้ยถูกหมดเลยว่ะ
เฮ้ยผมผมเพิ่งค้นพบตัวเองแล้วเนี่ยว่ามันสมองผมก็ใช้ได้เหมือนกัน
โอ้ย
เอาละครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับติ๊ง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 
เจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เย
วู้ฮู้ไปละไอสัตว์
้